宣戦布告を。
มาแล้วมาแล้ว Attack on Titan Season สี่ เลื่อนฉายไปสองรอบนะครับในที่สุดก็ได้ฉายสักทีนะครับสำหรับอนิเมะที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากที่สุดความยอดนิยมเนี่ยเรียกได้ว่าติด top five ก็ได้นะคนดูกันเยอะมากแล้วก็มีหลายคนรอดูซีซั่นสุดท้ายนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนะและขอย้ำอีกทีนี่เป็นอนิเมะที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยอะ ผมออกตัวแบบนี้ทุกครั้งเลยนะฮะเวลาทำคลิปเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้นะคือมันสุดยอดจริงๆนะเรื่องราวนี่เข้มชิบหายนะฮะแล้วก็ให้อารมณ์แบบว่าอะดรีนาลีนพุ่งพล่านดูไปนี่ติดตามแบบ อะไรมันจะสนุกแล้วก็มันขนาดนั้นนะฮะอวยแบบจัดๆตลอดนะสำหรับผมนะสำหรับซีซั่นที่สี่นี้นะฮะหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าดูได้ทางไหนบ้างนะครับมันดูได้หลายทางนะจริงๆเนี่ยผมรอดูใน Netflix นะฮะแต่ได้ข่าวมาว่า Netflix เนี่ยลงช้ากว่า ที่อื่นสามวันเลยผมก็เลยลองไปดูเนี่ยอ๋อมีใน เอ ไอ เอส Pay ด้วยนะเออก็เลยดูใน เอ ไอ เอส Pay ก่อนนะครับซึ่งความน่าสนใจในคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาพูดนี่แหละว่าดูตอนแรกแล้วรู้สึกยังไงนะฮะสำหรับซีซั่นสี่นี้นะความรู้สึกแรกใจจริงเนี่ยอยากให้สัก สองถึงสาม อี พี ก่อนนะ สองถึงสาม ตอนก่อนค่อยทำคลิปแต่มีเพื่อนๆหลายๆคนอยากรู้ก็จัดให้นะฮะเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันขำๆได้นะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ครับปังเรื่องแรกก่อนนะฮะที่อยากจะพูดถึงนะครับเอาเรื่องหลักก่อนเลยครับเรื่องงานภาพเรื่องนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนสนใจมากที่สุดนะครับว่าซีซั่นสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงเพราะแม่งเปลี่ยนสตูดิโอทำซะอย่างนั้นนะฮะจาก Wit Studio เป็น MAPPA ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ดราม่าไปตั้งแต่ตัวอย่างแรกๆหรือ teaser ที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับว่าโอ้โหทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เห็นโฉมหน้าเหล่าตัวเอกลายเส้นเปลี่ยนไปหน้าตาเปลี่ยนไปก็โวยกันแล้วสิครับเป็นกังวลแล้วครับว่าเฮ้ยนี่มาถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะพังหรือเปล่าจะเป็นเหมือนวันพันแมนที่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยโคตรดีแล้วซีซั่นสองเปลี่ยนสตูดิโอแล้วพังหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่ผิดนะบางคนเนี่ยไม่ได้อ่านมังงะไงเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยพอ time skip ปุ๊บ ตัวละครหน้าตาจะเปลี่ยนไปแบบนี้นะฮะบางคนดูแต่อนิเมะก็เห็นหน้าตาเอเลนเห็นหน้าตามิคาสะโอ้โหโตขึ้นแล้วแบบเปลี่ยนไปก็โวยเนาะอย่างผมตอนแรกนี่ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนนะโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือการ์ตูนในมังงะเนี่ยหน้าตาของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละครับเอาความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูนะเอาแบบบ้านๆความรู้สึกของผมนะเฮ้ย ส่วนตัวผมว่างานดีนะ สวยนะและก็ได้อารมณ์ระหว่างดูเนี่ยแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Wit Studio เลยนะ สำหรับผมนะคือถ้าไม่ได้บอกหรือว่ารู้ข่าวมาก่อนว่าเปลี่ยนสตูดิโอทำเนี่ยคือแทบจะแยกแยะหรือว่าอะไรไม่ค่อยออกเลยครับว่าเปลี่ยนนะผมก็อาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าดูอะไรเก่งขนาดนั้นนะดูเผินๆน่ะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ อารมณ์เดิมๆจริงๆอ่ะแถมจะ เรียกได้ว่าบางซีนเนี่ยดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะเออรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหสวยว่ะอะไรอย่างงี้นะมีจังหวะแบบนั้นอยู่บ้างนะแม้ว่าอันเดิม Wit Studio จะทำดีแล้วก็ตามอย่างฉากแอคชั่นครับที่เด็ดของตัวอนิเมะที่หลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงกันมากที่สุดว่าจะทำได้เดือดและก็เร้าใจเท่าสตูดิโอเดิมไหมต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าเปิดมา อี พี แรกเนี่ยเราได้เห็นฉากมันๆนะฮะแล้วก็ ฉากการเคลื่อนไหวของตัวละครของไททันแล้วก็สู้กันอะไรอย่างนี้เยอะเลยนะมาถึงก็ได้เห็นเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าอุ่นใจได้เลยครับเพราะว่าแม่งทำได้ดีเหมือนเดิมนะฮะการเคลื่อนไหวของตัวละครไหลลื่นนะอาจจะสังเกตว่ามีกระตุกนิดๆแต่มันเป็นสไตล์ของเรื่องนี้นะฮะอุ้ยทำได้แบบมันอยู่เหมือนกันนะครับแล้วยิ่งแบบเปิดมาเป็นสงครามจ๋าเหมือนเขาพิสูจน์ให้เราได้เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเออกูทำได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแมปป้าแสดงให้เห็นแบบนั้นนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงก็แหละแบบเนี้ยตอนที่เหลือถ้ามีฉากแอคชั่นมันๆเนี่ยคงสบายครับก็เคยอ่านข่าวมาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Wit Studio เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ยินชื่อแมปป้าเขาอุ่นใจนะฮะสำหรับการมาทำต่ออะไรแบบเนี้ยไม่น่าจะล้มเหลวส่วนในเรื่องลายเส้นนะฮะอันนี้อารมณ์เดิมเด้เลยครับเท่าที่ดูนะสังเกตเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กๆในเรื่องเส้นที่เล็กลงนิดๆละมั้งอันนี้ผมรู้สึกได้นิดหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่หลายอย่างเนี่ยคงเดิมนะครับอย่างเอกลักษณ์ของตัวละคร Attack on Titan เนี่ยพวกตัวละครเนี่ยมักจะมีสีหน้าแววตาวิตกกังวลแบบจิตตกนะครับแบบเวอร์ๆเหมือนกลัวพวกไททันอะไรอย่างเงี้ยซีซั่นนี้เราก็ได้เห็นแบบนั้นนะฮะยังคงอารมณ์เดิมๆเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ คงไว้ลายความเป็นเอกลักษณ์ของเขาไว้นะครับอย่างพวกไททัน ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะได้อารมณ์หน้าตาอัปลักษณ์เออเออรูปลักษณ์น่ากลัวนะครับเวลากินคนเนี่ยเลือดสาดเลือดเสิร์ดโอ้เขาทำเหมือนเดิมเด้ครับอาจจะมีงานเผาบ้างนะบางซีนอย่าง Wit Studio ยังมีเลยอันนี้ก็ต้องมีบ้างนะครับบางซีนเขาไม่เน้นก็อาจจะมีแบบลายเส้นเออเออกว่าเดิมอะไรเงี้ย <laughs> เป็นยังไงว่าลายเส้นเออเออกว่าเดิมแต่ตอนแรกเนี่ยอาจจะยังตัดสินอะไรมากไม่ได้นะครับด้วยความที่ไททันพิเศษ ยังโผล่มาไม่เยอะรู้สึกว่าใน ตอนแรกจะมีประมาณสี่ตัวป่ะแต่ผมชอบไททันเกราะ สวยชิบหายนะฮะเหมือนได้ความอารมณ์แบบมีมิติได้ความเงาวับเงางามอารมณ์เกาะดีจริงๆว่ะ เออตรงนี้เหมือนภาพเขาแบบด้วยความที่ยุคนี้ด้วยการ์ตูนมักจะผสมแบบสามมิติเข้าไปเล็กๆมันก็เลยรู้สึกว่าโหยสวยคมอ่ะแล้วที่ผมสังเกตนะฮะสำหรับแมปป้าเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะที่แบบว่าเราได้รู้สึกว่ามันสวยจริงๆก็คือพวกวิวอ่ะพวกวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยป่าเขาหรือว่าแบบเมืองอ่ะ เออตัวตึกตัวเมืองอ่ะมันจะมีมุมกล้องที่แบบว่าส่องจากด้านบนอ่ะแล้วแบบมุมไกลๆอ่ะโอ้ยเมืองมันมีมิติเงางามดีว่ะเหมือนรายละเอียดเนี่ยเขาเก็บงานดีอ่ะสำหรับแมปป้านะตรงนี้เหมือนเน้นแบบเฮ้ยเน้นเฉยเลยเว้ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยสวยนะอ่าเด็ดดวงนะครับภาพชัดเลยอ่ะทีนี้เราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับพวกตัวละครหลักอย่างเอเลนมิคาสะอาริไวอะไรอย่างเงี้ย ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ จะได้อารมณ์ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่แปลกตาแหละ เพราะเขาโตขึ้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็พวกเหล่าตัวละครไททันตัวหลักๆ ที่คุ้นหน้าคุ้นตาจากซีซั่นเก่าๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ จะได้อารมณ์เดิมๆไหม แต่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไว้ใจได้แล้วล่ะ ถ้าได้ดูตัวแรกนี่ใครก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับ ที่น่าชื่นชมเลยอีกอย่างหนึ่งคือพวกเพลงประกอบนะ อันนี้พวกสกอร์อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยในซีซั่นนี้ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะ ในซีซั่นเก่าๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่จังหวะแอคชั่นแต่ละซีนเนี่ยมันเร้าใจมากๆนะครับ มันบิวอารมณ์แบบว่าทำให้เรารู้สึกมีอะดรีนาลีนพลุ่งพล่านครับ ซีซั่นนี้ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมครับ ปรบมือเลย แล้วก็มาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะสำหรับ อี พี แรกนี้ที่มีการพูดถึงกันเยอะมากเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องของเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดนะฮะอุ้ยอันนี้ต้องเรียกได้ว่าฮือฮานะครับสำหรับเพลงเปิดก่อนเลยนะ เพลงเปิดนี่หาอะไรก็ไม่รู้นะครับอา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 เหี้ยอะไรสักอย่าง <laughs> ฟังรอบแรกนี่รู้เลยว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลอนหูเอามากๆเลย มึงอย่าไปฟังเพลงนี้บ่อยนะ เดี๋ยวแม่งขึ้นสมอง จำอยู่ในหัวนอนไม่หลับ คิดถึงอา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 อยู่เลยนะคือมันไม่ได้เป็นเพลงที่เพราะแล้วก็รู้สึกว่าปลุกใจอย่างซีซั่นเก่าที่ผ่านๆมานะ แต่มันเป็นเพลงที่แบบว่าแม่ง artist แล้วรู้สึกว่าถึงความหลอนน่ะเข้ากับ Attack on Titan ดีจริงๆว่ะ และที่ถูกพูดถึงกันก็คือ เอ็ม วี อ่ะ แม่งขาวแล้วก็แบบโทนแบบหม่นๆทั้ง เอ็ม วี เลย แทบจะไม่ได้เห็นอะไรเลย <laughs> แม่งเป็นอะไรที่แปลกชิบหาย ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ดูอนิเมะอะไรมามากมาย แต่ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในซีซั่นเก่าๆอ่ะมักจะมีแฟนๆของ Attack on Titan บ่นเสมอว่า โอ้โห เพลงปิดกับเพลงเปิดเนี่ยมีฉากเหมือนแบบให้คนดูเนี่ยแกะแล้วก็เดา มัน spoil ล่วงหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แม่งเลยใส่มาแม่งแบบไม่ให้รู้อะไรเลยนะฮะ มึงจะแกะมึงจะเดากันไม่ได้ละ ถ้าใครไม่ได้อ่านหนังสือมาเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในซีซั่นนี้ เดากันไม่ได้เลย เห็นแต่เหมือนเป็นแบบสงครามขาวๆอะไรเงี้ย เออ เนาะ เจ๋งดีนะฮะ เพลงปิดนี่ก็ออกแนวเพลงช้านะ เอ็ม วี ก็แนวๆเหมือนเพลงเปิดเลยอะแม่งไม่ได้เผยอะไรให้เราเห็นแม่งเป็นอะไรที่เด็ดดีอะแต่ถ้าเทียบมาตรฐานในเรื่องของเพลงเปิดเพลงปิดเนี่ยผมว่ามันลดลงมาเรื่อยๆนะซีซั่นหนึ่งน่าจะดีที่สุดนะติดหูสัตว์อะส่วนในเรื่องเนื้อหานะส่วนตัวผมไม่ได้อ่านการ์ตูนอย่างที่บอกไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนผมว่าเปิดมา อี พี แรกเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ถ้าคนไม่ได้ไปทบทวนการบ้านหรือว่าทบทวนเนื้อหาเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะฮะด้วยความที่ มัน time skip ไปสี่ปีเลยนะฮะตัวละครเนี่ยแอบแก่ลงนะฮะแถมเปิดมามาเล่าฝั่งมาเลเลยอ่ะเออซึ่งก็ดูงงๆอ่ะว่าพวกเขาไปทำสงครามไปบุกอะไรใครไปบุกชาวเอลเดียตรงไหนอะไรเงี้ยก็คงจะต้องทำการบ้านกันด้วยแล้วก็คงจะต้องจับประเด็นในตอนต่อๆไปสอง สาม สี่นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆขมวดมาเจอกันกับพวกตัวเอกนะอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวสักพักผมก็อาจจะดองไปเลยนะรอให้จบทีเดียวแล้วค่อยดูรวดเดียวมันจะสนุกกว่านะครับเนี่ยถ้าดูต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์เนี่ยอาจจะขาดตอนเนี่ยเดี๋ยวเรายังไงก็แล้วแต่นะรอจบซีซั่นเดี๋ยวผมจะจับประเด็นที่น่าคุยแล้วก็น่าสนใจมาคุยกันนะมา spoil คุยกันครับแล้วเพื่อนๆเรารู้สึกยังไงนะดูตอนแรกไปแล้วประทับใจกันไหมกับภาพหรือว่าเนื้อคงเนื้อหาแบบเฮ้ยไม่ค่อยชอบหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ลองคุยเข้ามาด้วยนะฮะสงครามครั้งนี้จะลงเอยยังไงนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปเอ้ยตื่นเต้นนะโอเคก็วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนที่โดเนทมาเป็นกำลังใจก่อนไปคลิปนี้นะครับมีคุณสมหวังตะตุยนะฮะสนับสนุนเข้ามาห้าสิบบาทครับขอบคุณมากครับผมสนับสนุนเข้ามาเยอะเลยชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมกดกระดิ่งไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่กับการพูดคุยอะไรแบบนี้อีกบ๊ายบาย